สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพาชำสะระแหน่เอาไว้ปลูกกันนะคะ พอดีแปลงนี้หลายปีแล้วค่ะ เริ่มรกเนาะ แล้วก็จะเริ่มปลูกใหม่ค่ะ วิธีการนะคะ เราก็จะตัดเป็นยอดแบบนี้ค่ะ เอาไป ปักชำใส่ถาดขนาด 105 หลุมนะคะ ถาดเพาะกล้า 105 หลุม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ยอดของสาระแหน่นะคะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็เอา เด็ดใบมันออกนิดนึงนะ จะได้ปักสะดวกดีค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำ เดี๋ยวน้ำก็จะค่อยๆซึม ซึม ซึมมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ ซึมมาจน ทั่วทุกหลุมแล้วค่ะ สังเกตได้นะคะ ดินเขาก็จะซับน้ำขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้บัวรดหรือว่า เป็นฟอกกี้เนาะ แบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ ดินเขาก็จะคงที่ เขาก็จะเซ็ตตัวดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอา กิ่งสะระแหน่มาปักนะคะ อันนี้เสร็จไป1ถาดแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็ว่าจะปักสัก2ถาดก่อนเนาะ
ตอนนี้ก็ปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแช่น้ำไว้แบบนี้ เดี๋ยวจะมาดูอีกทีตอนที่รากเขาแทงทะลุก้นหลุมกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ใบไม้ร่วงตลอด แล้วก็แดดส่องตอนเย็นนะคะ เลยใช้สแลนคลุมไว้ค่ะ
พามาชมสะระแหน่ที่เคยชำไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ตอนนี้เขาก็ เริ่มจะแตกใบอ่อนแล้วค่ะ แสดงว่าเขาเริ่มมีรากแล้วนะคะ อันนี้ก็ชำง่ายๆเลยค่ะ คือ เอาไว้กับ เขาเรียกว่ากระสอบเนาะ เพื่อรองน้ำไว้แบบนี้ค่ะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันค่ะ อันมาดูรากเขานะคะ นี่ เริ่มบางหลุมก็เริ่มจะมีรากแทงทะลุมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เป็นรากเล็กๆเนาะ เริ่มมีรากแล้ว ก็จะเป็นราก เล็กๆนะคะ เริ่มแทงมาแล้ว อันนี้ รอให้เขามีรากเดิน ยาวกว่านี้ก็ดีนะคะ เดี๋ยวรอแปลงแล้วก็จะพาไปปลูก เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ตอนที่ว่าลงแปลงนะคะ สรุปว่าได้ผลดีนะคะ ติดดีค่ะ